MChannel EP นี้พามาเยี่ยมชมโรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพนนท์สาขาท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีค่ะ ใครที่ต้องการพาน้องหมาน้องแมวมาตรวจสุขภาพที่นี่ ให้เข้ามาในซอยบ้านท่าอิฐบ้านไซม้า โรงพยาบาลสัตว์จะอยู่ที่ด้านขวามือนะคะ เราก็เข้ามาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ต้อนรับเป็นเคาน์เตอร์ แต่ไม่แอบเห็นว่าเขามีโซน pet shop ด้วย มีสินค้าเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีสินค้า Merge อะไรบ้าง ไปค่ะ นี่ไง เอสเมโลเขาอยู่ตรงนี้ทั้งชั้นเลย เขามี เอสเมโล Choice เอสเมโล Ren สินค้าขายดี เอสเมโล Daily นะ ตัวเสริมภูมิ บำรุงเลือด บำรุงไตทางเดินปัสสาวะ แล้วบำรุงขน ผิวหนังต้านอนุมูลอิสระ นี่ค่ะ เอสเมโล สี่สิบ ยู เค มีทั้งของหมาแล้วก็ของแมวด้วย ตัวนี้เขาจะเป็นซอสทำให้น้องหมาน้องแมวอ่ะกินข้าวได้ดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นต่อไปดีกว่ากระเถิบไปอีกนิดนึง อ่า นี่ไงเฟลิโปรครบทั้ง สี่ สูตรเลย อาหารแมวที่ควบคุมแร่ธาตุลดโอกาสในการเกิดนิ่ว อาหารที่สัตวแพทย์แนะนำสีแดงจะเป็นรสซีฟู้ด สีทองเขาจะเป็นทูน่าสูตรใหม่ indoor เป็นแบบ two in one เลย ลดโอกาสในการเป็นนิ่วด้วย แล้วก็เลี้ยงในบ้านด้วยคุมพลังงานลดกลิ่นอึกลิ่นฉี่ด้วยกับแซลมอนนะคะ แซลมอนโปรตีนสูง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็แบบเป็นเนื้อแซลมอนแท้อะ เมื่อกี้คุณหมอเขาติดเคส ตอนนี้คุณหมอเขารับเคสเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอกันดีกว่า ไปค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รับเคสเสร็จพอดีเลย
เออพอดีค่ะ
วันนี้พี่ฝนเราอยู่กับรายการ M Channel นะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่ฝนแนะนำตัวเองกับพี่ฝนเก่งด้านไหนหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะหมอน้ำฝนนะคะเป็นหมอประจำอยู่ในเครือโรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพนนท์คืออย่างหมอเป็นหมอเฉพาะทางโรคตากับผิวหนังนะคะแล้วก็มีหมอเฉพาะทางโรคหัวใจก็คือหมอจุ๋ม
อืม อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนพาเราไปเดินชมกันดีกว่าว่าที่นี่แบบมีอะไรบ้างให้บริการอะไรบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องตรวจของเราค่ะ
อ่า
ที่คุณหมอก็จะทำงานตรวจสัตว์ป่วยในนี้อ่าห้องนี้เป็นห้องที่ใช้สำหรับอัลตราซาวด์ค่ะไปดูข้างในกันไหมคะ
อ่า อ่า ได้ค่ะพี่ฝนนำเลยอ่านี่คือเครื่องอัลตราซาวด์ที่ที่นี่ใช้อยู่อืม
อืม ใช่ค่ะสามารถอัลตราซาวด์ได้ทั้งช่องอกช่องท้องเลย
อืมอืม
แล้วก็ที่นี่จะมีคุณหมอเฉพาะทางคลินิกพิเศษโรคหัวใจค่ะที่ก็จะใช้เครื่องนี้ในการอัลตราซาวด์โรคหัวใจเป็นหลัก
อืมโอ้ ปกติได้ทำแบบตรวจช่องท้องหรือตรวจหัวใจมากกว่ากัน
พอๆกันเลยค่ะ ช่องท้องก็ใช้เยอะอัลตราซาวด์อวัยวะภายในค่ะ
อืม
ส่วนหัวใจอะก็มีเคสนัดเยอะพอสมควรเหมือนกันที่ใช้เครื่อง
อืมอืม
เห็นคุณหมอหัวใจก็ชอบนะบอกว่าใช้ง่ายค่ะ
อืม อ่าโอเคดีเลยไปห้องถัดไปกันเลยค่ะ
โซนห้องสัตว์ป่วยภาวะวิกฤตค่ะ ก็จะมีแยกเป็นของแมวกับสุนัข
อ่า โอ้เขาแยกกันชัดเจนเลยค่ะ
ใช่เพื่อลดความเครียดค่ะ
อ่า
โซนห้องผ่าตัดนะคะโรงพยาบาลสัตว์ในเครือกรุงเทพนนท์สามารถผ่าตัดได้ทั้งผ่าตัดเนื้อเยื่ออ่อน ไม่ว่าจะเป็นพวกทำหมันก็ผ่าตัดเฉพาะทางกระดูกค่ะมีคุณหมอเฉพาะทางที่สามารถทำการผ่าตัดได้ ห้องนี้จะเป็นห้องรังสีเอ็กซเรย์ค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิตอลนะคะที่ทางโรงพยาบาลใช้อยู่เอ็กซเรย์แบบดิจิตอลก็คือปกติกดปุ๊บภาพก็จะออกมาได้เลยได้รูปเนี่ยประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะก็เพิ่มความรวดเร็วในการวินิจฉัยค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้อง
ก็ ออกเลย อืมอืม
grooming บริการอาบน้ำตัดขน walk in ได้แต่เพื่อความสะดวกจะโทรมาสอบถามคิวก่อนล่วงหน้าก็ได้ค่ะ ด้านบนก็เป็นบริการฝากเลี้ยงค่ะ เป็นแยกเป็นของสุนัขและแมวเลย แล้วก็ในส่วนของฝากเลี้ยงค่ะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดทุกเทศกาลเลย โทรมาสอบถามที่โรงพยาบาลได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ฝนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ฝนฝากโรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพนนท์แล้วก็ที่สาขาไว้นิดนึงนะคะ
โรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพนนท์และในเครือมีทั้งหมด สิบสอง สาขานะคะ ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสาขาท่าอิฐสาขาเปิดใหม่เข้ามาได้ทั้งสองทาง ไม่ว่าจะเป็นทางราชพฤกษ์หรือรัตนาธิเบศร์ค่ะ
อ่า อาจจะสังเกตป้ายซอยท่าอิฐซอยสิบสี่ใช่ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์กรุงเทพนนท์และในเครือนะคะ มีคุณหมอเฉพาะทางหลากหลายทางเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคตา โรคผิวหนัง ศัลยกรรมนะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือ walk in เข้ามาได้ค่ะ สาขาเปิด สิบโมงค่ะ ปิด สามทุ่ม แต่ว่าจะมีสาขาหนึ่งก็คือสาขากรุงเทพนนท์ค่ะ อันนั้นเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ยังไงวันนี้ไมค์ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะไปที่ไหนติดตามได้เลยค่ะ MChannel ค่ะ